สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะเฮามาตลาดอีกแล้วนะคะมื้อนี้เฮาสิมาซื้อเนื้อไปยำค่ะ ระยำนะคะยำไส้ตัน นี่ไงไส้ตัน โจนี่ สันคอหมูค่ะพี่น้องค่ะคือสันคอไปย่างนะคะ กับใส่กับไส้อ่อนนะคะ ไปอาลาดเงินทอนก็บ่เอา อันนี้ก็พ่อ นี่ค่ะ ลงเฟซละค่ะ ไปดูในช่องนะคะ ช่อง YouTube นะคะ อันนี้ร้านร้านหยังก็พอซื้อร้าน คุณแม่มณีโอ้คุณแม่นีนะคะ คุณแม่นีนะคะ หมูสดนี่ค่ะ มีคนละครึ่งเราชนะ แล้วก็บัตรสวัสดิการด้วยนะคะ นี่ค่ะพี่น้องราคานะคะผู้ใดมาตลาดนี่ก็มาแวะเพิ่นเด้อจ้าเด้อเพิ่นของแถมมากมายค่ะ แถมกระดูก <laughs> ซื้อผักนะคะ โอ้ยมะเขือเทศเนี่ยเขือเทศออกจากสิบบาทเนี่ย ถุงเท่าไหร่คะ เอาชามะนาวหนึ่งแก้วค่ะ เรียบดีแต่พี่น้องแก้วละสิบบาท นี่ละมื้อนั้น
เอานั่งเฝ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
มื้อนั้นก็จังซี่ล่ะอันหมู่ไปทายเยตีแหม
เออ
อัน อันอันที่เว้านั้นบ่ได้ทายเด้อจ้าอันที่เว้านั่นอันเว้าอันตั้งแต่อันอันเธอทายตั้งแต่ตอนที่ว่าบ่ได้เอา
อืม คิว่าหันก็บ่ได้ถ่ายเดี๋ยวนี้เขาจะได้ถ่ายในเริ่ม
เออ ก็เลยลบถิ่มเลยบ่ได้หยังเลยคลิปนี้ตี
อลิสอลิสจะเอาหยังนำแม่เก๋อลิส
อลิซาเบธตัวแม่ ตัวแม่คือซื้ออันนี้ ตัวแม่คือซื้ออริส
นั่งเฝ้าเขาปาดเขาหั่น
เพิ่นว่าเพิ่นสิได้กินแล้วสิเสียใจด้วยนะคะ มันเป็นของผู้ใหญ่ดิกินไม่ได้นะคะ
เอานอนท่าแล้วบัดนี้
เอาใส่ตันมาแย่
อันนี้ว่าใส่หยัง
เอาใส่ย่ำเด็ดจ้า
เป็นตาซังเนาะ
จ้าเพียวๆจ้า
หนูกินไม่ได้หนู หนูกินไม่ได้นะคะลูก
ใส่ข้าวโพดน้ำเด้อย่อมนะ
บ้า
จะซื้อมากินบ่
คนละยำ
บอกแล้วซื้อมากิน
ฉันซื้อ
มันอ่อนอยู่ไหมอีให้ ฉันก็เข้าใจซุปเฮ็ดหัวอยู่
อีกเล็กคอยรูดบนแล้วค่ะ เอามาหยัง
เอานี่เขาเยอะเอา
แต่อีตวนเนาะซูเนาะเฝ้า
อีกว่าเขา
ไปล้างแหม่
โพโว ไปหา
พี่ล้างดีๆได้ขี้ดินขึ้นหนามเลย
ที่วางกับสิมาได้ไหมเว้ย
นอนท่าเกือบ
มากก็ผู้ใด
เอา เป่าเอาแล้ว
มาคุณหมอ
ลิสลิส
แต่ว่า
มานี่มานี่มานี่
โอนเงิน โอนเงินมาให้แล้วบ่มากก็แล้วแต่
อ่านั่งลงมาเนี่ยนั่งลง
หมอหมอจ้าหมอรักษาคนไข้
อะไร อะไรยังเป่า
เย้ย่างใส่ตันค่ะพี่น้องค่ะ
กำลังล้างกำลังฮีดบ่
สามเทป
กำลังฮีดค่ะ ภาษาไทยวรรณคำเสนอคำว่า
แสดง
ฮีด
แปลว่า
แปลว่าฮีดไรฮีดขี้นะคะเอาสีฮีดอันขมๆมันออกค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมันสิบ่ขมโพด
เออ อันนี้ อันนี้อุปกรณ์ในการย่ำ
อันนี้ย่ำค่ะ เพราะว่ามันจะมีไส้ตัน มีกุ้ง มีปลาหมึก แล้วก็มีเล็บมือนางเขาสิเอาไปลวกก่อนนะคะ เพราะเพราะว่า อ่า นี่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 เห็นว่าขี้ขมๆมันนี่พี่น้อง
เอาคือให้แม่ป้าส้ม
อ๋อหอมของไผ่ของข่อย
คิดฮอดแฟนเก่าบ่เลยให้บ่
เออ
ยังบ่เฒ่าปานใดเด้นอ
ทำเครื่องยำจ้า
ผู้ใดล่ะนะ
แม่คิด
ทำเครื่องยำกินนะคะ
วิธีหมักหมู
แม่นจ้า
อ๋อมันก็กับวิธีหมักหมูค่ะ ใส่ซอส แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสนะคะอย่าอย่าเอาบ่เข้มเอาบ่เข้มได้
เอาโอเคโอเคค่ะ
แล้วก็ตามไปด้วย
น้ำตาลไม่ใส่จุ
น้ำตาลนี่ไงนี่อันนี้รสดีไอพริกไทย
ตัวน้ำตาลไม่ใส่ พริกไทยจ้า
ใส่ซอสหรือยัง
ใส่น้ำตาลใส่แล้วค่ะ บอสมันสิไหม
อย่าใส่หลายคือบ่เอาน้ำตาลนั่นปี๊บว่าน้ำตาลนี่มันสิไหม้ดำเด้
บอก
เถื่อแล้วเหตุงาน
ใช่ไหม
โอ้เสื้อไม่คั่วบ่
แม่นจ้า
แล้วเป็นกระเทย
ใส่ปลาแดกบ่
เธอเนี่ย บอละคุกจังไหนแนวคุกอยู่ใส่ละโต
มือเลยจ้า
เอานี่นี่มีอันทุก
เอาพอใส่อันผงนัวบ่
ฮะใส่แล้วค่ะ
ใส่อีก
ผงนัวบ่ต้องอันใส่แล้วค่ะใส่อีหลีค่ะ ใส่สองเทียปุ่น
เอากระเทียมบ่ทะทุบเตีย
ใส่อยู่บ่บ่
ใส่ตัวนอให้มันแก่ข้าวไหมอีให้
คุณอ่ะต้องไปอ่านที่หน้าบ้านก็ได้
ตัวไปจับมากตัวกำมากเราต้องทุบใส่นำเอาเอาใส่เกลือไปเนี่ย
จักหัว
ใส่แล้วค่ะซีมึงดู
เอาซีมเอา
ซีมบ่
เอามา
นัวหลาย
นัว
บ่เสียมาเตะปากรถแม่ครัวหั่น
พี่น้องค่ะ
นัวอีหลีค่ะ สูตรหมักไส้หัวหลกค่ะ
กระเทยหัวหลุกนะคะ
อันโคกอยุ่ใส่
อ่ะทุบใส่อันถุงก็ได้
ทุบทุบเอา ทุบเอา
โอ้ยจะถุงอยุ่ใส่หลัก
ทุบ
ใส่กระเทียมนะคะ
ให้มันเก็บดัดแก่ข้าว
นัวแหละพี่น้อง นัวนัวนัวค่ะนัวแน่สูตรหมักไส้ค่ะ แล้วละค่ะ
อันนี้คือหมักสูตรหมักหมักสูตร ใส่แล้วก็สันอ่าหมูค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราสิเอาไปทำการย่างนะคะ ต่อมาเฮาก็สิมาล้างอ่ามาลวกเห็ดค่ะ
เป็นไทยข้างหน้าเถอะ
ลวกเห็ดแล้วก็ล้างเอ้ยลวกอ่าอาหารทะเลนะคะสิมาทำการยำค่ะ นี่ค่ะ ลวกนะคะน้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้องเขาก็เอาอันนี้มาลงทำการลงนะคะ โอ้หล่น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 นี่ก็ทำการลวกค่ะพี่น้องค่ะ
นี่คือ
มาค่ะพี่น้องค่ะมาทำการย่ำนะคะ นี่คือผู้ซอยนะคะอืมแม่ป้าอายิ้มหวานๆด้วยยิ้ม
ถอดหมวกดูถอดหมวก
ยังก่อนร้านยังก่อน
ฮะ
ร้านส้มตำอ่าส้มเช้งอ่ายังก่อน
ยุบแล้วยุบแล้วค่ะ
โอ้โอ้เก่งแล้ว
ยุบแล้วค่ะ เก่งแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ยอย่าว่าเก่งว่าโควิดว่าวางสิเออ
ปิดกิจการชั่วคราว
มันมันมันจังสิดูดีนะ อันนี้คือเฮาทำกันเตรียมอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวเกจะมาตำบักพริกก่อนค่ะพี่น้อง มา อันนี้ตำบักพริกค่ะเฮาสิตำบักพริกกับ
เออสู้ไก่นะ
อ่าน้ำจิ้มนะคะ
กระเทียม
ใช่หลายแต่ว่าพี่
เอาพริกร้อยเม็ดตามอายุมันนี่มาจะค้นจั่ว
ลายอยู่
เฮาต้องตามอายุเด้คือว่ากี่หน่อยก็มาหลายอยู่
มีหน่อยลายลาย
เดี๋ยวมื้อแลงเฮาสิพามาเบิ่งอันสถานการณ์สดๆค่ะพี่น้องว่าผู้ใดสิได้เป็นเจ้าของวันเกิดนะคะ ผู้ใดสิได้เป่าเค้กผู้ใดสิได้เป่าเทียน
ผู้ใดสิเกิด
เป่าเค้กเป่าเทียน
อืมผู้ใดสิได้เป่าเค้กนางเทียน
ผู้ใดสิเกิด ไปสิเกิดนำบ่
อันนี้ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมลงไปค่ะ
บ่ใส่กระเทยบ่ค่ะ
กระเทยบ่ค่ะ กระเทยต่ำค่ะ
อ๋อ
ตำกระเทยนะคะ
อันนี้มันกะเทยหรือผู้ชายเนี่ย
อันผู้ชายโอนท่อมครับ
ท่อมจ้ะ
โอ้ซ่อมครับ
อยู่ไหน
คิวคืองามแต่ท่อมนะ
ท่อมมันหวานนะครับ
มานี่
ซ่อมหวานๆครับ
เอาจัว
มาบ้านกูสิไปหาบ
เจ็ด
พี่น้อง อันนี้คือเคล็ดลับเนาะเฮาสิใส่น้ำตาลลงไป เพราะว่ามันจะเฮ็ดบ่ให้
มามา
มันกระเด็น
ว่าอีนนอีนนกับสิมาอยู่น่ะ
นี่ค่ะมันสิเฮ็ดให้เฮาบ่กระเด็น
บอมีแต่อีนนกับอันนี้
แล้วก็
อีเตอร์
ใส่อันนี้พร้อมเลยนะคะ
กับปิง
ใส่หน่อยเซฟหน่อยใส่หลายเซฟหลายค่ะ
บอกูนำมาตักบาตรเป็นอย่างเป็นอย่างมึงต้องถามหามัน
แล้วก็ตำค่ะ ตอบเอียดครับตำแล้วค่ะ
ของซานนมพอ
นี่ค่ะ อันนี้คือทำการปรุงเนาะค่ะเคล็ดลับของเฮาคือเฮาต้องใส่น้ำอุ่นน้ำซุปค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ประมาณครึ่งแก้วสองทัพพีนะคะ แค่น้ำซุป อันนี้ใส่น้ำยำนะคะ
กระเทียมดอง
ของกระทั่งบ้านเขานางโคอยู่นี่
อุ้ย
ขอโทษค่ะ
ออกคลิปแย่ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวคั่นสดๆค่ะพี่น้องใส่ประมาณหมดเลย หลังจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสนะคะนิดนึง
เมิดบอก ใส่เมิดบอก
หมด
บ่แม่นชีวิตนะ
บอน้ำปลา
ที่ได้โจทย์ก็คือ
โจมีอันนั้นวะมาค่ะพี่น้องมาทำการย่ำนะคะ นี่คือเฮาลวกไว้แล้วนะคะ ลงไปเลยค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ลวกบ่ให้มันข้าวนะคะ อันนี้คือแล้วก็สีมาใส่ อันนี้คือผักเกษตรน้ำค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ อันนี้คือเครื่องนะคะ เครื่องใส่ไปเลยค่ะใส่ใส่หลายใส่หลายนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเขาเอาแนวข้นมันสิบ่ทั่วถึงค่ะ
แล้วแต่
นี่คือน้ำยำที่เราเฮ็ดไว้นะคะ สุดยอดนะคะ สุดยอด ลงไปหมดเลยค่ะเอ้ยน้ำลายแตกใส่นะคะ แล้วก็คนเฮาบ่เน้นวุ้นเส้นค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่กินเส้นกับไผเฮาสิบ่ใส่เส้นนะคะ
บ่รู้ พี่เห็นมึงเมื่อ
อะไรบนเตียง
แล้วก็เอาเรียกป่าเป็นไทยที่
นี่ค่ะใส่เหลือน้ำเด้อเด้อเด้อ
หอมมากเลย
อาโจมาซิมโจ
หอมมาก
หอมไหมหอมมะนาว
หอม
มะนาวสดจากต้นนะคะ
หอมเหล้าค่ะ
โอ้ย
ไป
เอาสอนมาซิม
หอมอยู่ใส่บัดเนี่ย
ขนาดทัพพี่นะ
โควิดสิบเก้า
อืมป๊อป.